ขอบเขตของเราสองคนน่ะเราจะคำว่าออดปวกเปียกนี่ใส่ไว้ตรงนี้ใส่กับคำว่านมแม่ฉันแต่ปัญหาไม่แข็งตัวของแก แล้วเราก็จะ
อ้าว
แล้วเราจะเอามัน ขว้างลงมหาสมุทรไว้ มีทางเดียวเท่านั้นแหละที่จะเอากล่องนี้คืนมาได้ก็คือแกต้องไปดำน้ำทะเลและงมมันขึ้นมา
แล้วกูก็จมน้ำตาย
แล้วกูก็จมน้ำตาย ยามใดเพลงล้านผ่านจอ
แล้วมันก็คือเป็นตลาด
ยายคงสิพอยิ้มได้นั่นเด็กน้อยมาแล้ว เด็กน้อยมาหรือยังจะได้เอาขนมเส้นมาให้แด่ วันนี้เราจะไม่กิน เราก็บอกว่าอย่ากินแป้งหลายมันว่า
สถานที่เก็บศพบริษัทข้ามชาตินะซึ่งหลังจากเช็คเอกสารต่อไป
อ้วน ผู้คนว่าขี้โพ้เยอะเออนะ
มีเจ้าของคือ
ไม่ต้องเพิ่มโพ้เยอะหรอกเยอะแล้ว
มาเดอร์มาเวลทาเปียแม่ของเฮกเตอร์โฮจาทาเปีย
มันเราจะกินปลา
ซึ่งก็คือไอ้จอนนี่จอนนี่ทาเปียเนี่ยนะดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ตำรวจจะจับตัวมันนะมันก็ต้องฟ้องร้องกลับแล้วก็ดันชนะซะด้วยปีที่แล้วมันได้ค่าเสียหายไปเก้าล้านเหรียญทำให้ตำรวจงี่เง่าอย่างพวกแกโดนปล้นไปเป็นสิบเลยทีเดียวพวกเราไม่เคยเจอพวกเรานี่นะ
ไม่มีเส้น ก็ไม่เป็นไร
อยากรู้จริงๆว่ามาทำอะไรกันแน่วะในบ้านหลังนี้
กินแต่ปลา
ก็เช็คคอมพิวเตอร์ของนายแล้วก็ดักฟังสิเว้ย
จริงเหรอแต่มัน จึงจะเป็นการผิดกฎหมายนะถ้าไม่มีหมายศาลทำยาก เออเรากำลังคิดว่าจะลักไก่ทำแบบเป็นปฏิบัติการฝึกอบรมอะไรทำนองนั้น ไม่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 ผมทำไม่ได้ตัวมาสเตอร์
ไม่ผ่าน
ให้ขอแบบในขอบสนามเลย
เหนียวมาก
หนาขนาดนั้นไม่ต้องนั่งติดขอบก็ได้
กะหล่ำ
เออมาคัส
มันดูเกมจากที่จอดรถยังได้เลย
ทำไมเนี่ยผมก็ทำงานนี้ไม่ได้ใช่โอเคโอเคติดขอบสนามก็ได้เลกเกอร์นะได้เลกเกอร์โอเคโอเคเราดูผลแล้วกัน
กะหล่ำปีเหนียวมาก <laughs> ไม่ได้เรื่องกะหล่ำเหนียว ไม่กรอบ เปลี่ยนใหม่ ผักกาดก็ได้
บริษัทกำจัดปลวกนะ ทราบแล้วมีทางเข้า
ทำอย่างเงี้ยผิดกฎหมายนะ
ย้ำทำไมวะมันก็แบบลับๆ
ไอ้สองคนอยากฆ่าแมลงสาบผิดกฎหมาย
เข้าไปราชการแอบติดเครื่องดักฟังว่าทาเปียมีแผนอะไรต่อไปไง
นี่คือพวกแมลงสาบบ้านพวก
ยามใดเพลงล้านผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ วันนี้จามทั้งวันแต่ไม่ใช่โควิด
พวกเราสามารถ
ต้องเป็นภูมิแพ้อีกแล้ว
มีปัญหานะครับเราก็แค่
แล้วก็จะเอาปลาใส่
พวกมันนิดหน่อยก็เท่านั้นเองนะ
ปลาใส่
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เกลียดหนู
จุดบ้าขนาดเรามาถึงนี่แล้ว
แล้วก็เอาน้ำตาลใส่
เออ
แล้วผู้สาวผู้ออกผู้ได้ออกงานมือแรกอ่ะ เฮงไป ชัยภูมิ
มากเลยไม่ต้องมองมากหรอก มันเยอะมากเลย คือแบบ นั่นมันหนูหรือแมวเนี่ย เขาหมายความว่าเห็นได้ชัดว่ามันเป็นหนูแบบพันธุ์พิเศษจริงๆอะครับพันธุ์อะไรที่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหา
อืม อันนี้ผ่าน
ควรจะให้แน่ใจว่ามันไม่ได้แพร่พันธุ์
ปัจจัยไถนาแล้วเดี้ย
บริษัทของเราจะทำจะทำงานแบบ
ปัจจัยจุกจิกว่า ไถนาจะเศร้า ไถนาถาฝนเพิ่นว่า
จะส่งหน่วยพิเศษมากำจัดมัน จะดีกว่าถ้าเราเริ่มงานในบริเวณอื่นของบ้านไปก่อนห้ามเข้าไปบริเวณอื่นของบ้านก็ไม่สามารถรับประกันการงานของเราได้
ร่อน ไถนารอฝน
คือคืออย่างเดียวที่เรารับประกัน
แรกที่เราเพลงอะไรบ่
จะตั้งหน้าตั้งตาอึ้งกันต่อไปนะครับ
อยากเพลงเพลงอะไรคอมเมนต์มาวันนี้จะร้องเพลงให้ฟังวันนี้
หนูไม่สร้างอาณาจักรหรอกนะ
เอาเพลงเก่าๆน้ำกุหลาบสีมาแล้วกุหลาบสีไม่ได้อยู่สวนเหรอ
ที่สร้างอาณาจักร
มาปะจอยมา ไถนาแซ่เราตีไถนาแล้วเราเตีย ผู้ละคนบอกว่าอ้วนจังเว้ยแต่มาขี้โพเนี่ย <laughs> อยากกินแป้งครับก็เลยกินแตะปลาเบื่อ มันจะเป็นเป้าบ่
นี่มันทำเพื่อ
มันจะเป็นเป้าไหมแต่เมื่อกี้เขาจะว่ากันกินเป็ดกันกินกับไรเขาจะว่าจะเป็นเป้าเลยผู้เฒ่าตัวที่แต่กินน้ำแดงมาครับว่า
จริงเหรอ
มามามา ไม่มีเส้นไม่มีเส้น
ตอแหลเก่งชิ
คุณกุหลาบสีส่วนเพื่อนเข้าสวนตัวช่วงนี้
เดินสาย
มาขายของหรือยัง
เดินสายไป
มาขายส้มตำหรือยัง ลูกค้าถามหาแล้ว กุหลาบสีน่ะส้มตำอร่อย
มากมายตอนนี้คำว่าสุภาพบุรุษ
เขาให้นั่งแล้วตัว
สุภาพ
ตัวละสองคน
ทำตัวเครียดมากเลย เป็นไงบ้าง
ผมจะไปไหน เออคือคือมีปัญหาค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะข้างบนนั่นน่ะผมจะไปที่รถเรียกเอายาเบื่อหนูมา รีบกลับไปอย่ามาโต๊ะเตะได้ครับได้
อืม อืม
บ้านคุณนี่สวยดีนี่
ผ่านผ่านผ่าน
ของแม่นะเหมือนรังหนูเลยสร้างมาพาดมาผมโกรธตีได้แล้ว เป็นรังหนูที่
ผักกาดผ่านกระหล่ำบ่ผ่านเงี้ยง
ของผมที่กำลังสร้างที่
เยี่ยมของขวัญ
ซี่ว้าวคุณเอ้ยนั่นแหละสุดยอด
ไปขายของ
แล้วมันอะไรปิ้งอย่าบอกใครเลยปาร์ตี้ข้างบนสิ
เขาบอกว่าอ้วน ก็ไม่เป็นไร ไปหาหมอแล้ววันนี้ กายภาพเรียบร้อย นอนต่อได้ ยังค่ะ เมื่อใดเนาะจะได้กินตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ ฮ้อนน้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนบ่มีบ่เหลือ เอาคือว่าบ้านไผ่ไปบ้านไผ่บอกบ้านไผ่เขาจะว่ามีฮอดฮวกว่าซั่น คือมีน้ำจนสอดสอนฮวกได้กูว่า บ้านดอนโดยเฉพาะบ้านดอนของพีกเด้อ อยากไปอยู่อยากไปกินหมกฮวกอยากไปกินแกงฮวกใส่ ใส่อย่างดีแกงฮวกใส่หม้ออะไรใส่หม้อแกงฮวกใส่ ใส่น้ำไม่สมสิเหรอ ใส่บักแตงอ้อย
สายแล้ว
กินแต่ผักเข้ามาที่จอยไปแต่ได้
ถูกกำจัดหนู
ที่จอยยังได้มันเฒ่าแล้ว กินพ่อดันของเก่าออก
ฉันไม่ชอบมาพากลแล้ว
กินจักน้อยพอได้นอนหลับ ส่งออกมาเลยทะลุจอ <laughs> เขาบอกว่าอ้วน ก็เลยให้กินแป้งมันงดแป้งเขาว่า
ใช่ยื้อยื้อไปหมดแล้ว
ให้กินปลาแต่ว่าจานเป็นเป้าอยู่ ส่งออกทะลุจอไปเลย
แต่ผมไม่อยากจะคุยธุรกิจจนกว่าหุ้นส่วน
ทะลุจอไปเลย
ไม่เข้าใจเลยคุณสองคนตัดสินใจจ่ายผมน้อยลงและยังมีหน้ามาพูดเรื่องให้เกียรติอีกอย่างนั้นเหรอ รอโจเซฟดีกว่าคือผมไม่เก่ง
อ่ะ คุณได้เสียทะลุจออ้าว
คาร์ลอส
คึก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  อืม โอเคอยู่ งาน จะกินมกฮวก เห็นซุปอะไรนะพวกอสมเขาไปสอนไหม แต่เขาไปแกงไหม
เอาไว้
โอ้ไม่อยากคักแท้
คุณเซ็นโอนคลับในฟลอริดาของคุณทั้งหมด
ทั้งปีแห่งกินกินอยู่
และผมไม่ได้คุม
น้ำหากินแม่กว่ากับท่านใดอยู่
ขอเพียงจองธุรกิจ
ฝนบ่ตกตกแต่บ้านอาสมานละ
โดย
ตกแต่บ้านยายคม
คนกลางพวกรัสเซีย
ยายคมชวนไปอยู่
เลยนะ
ยายคมชวนไปอยู่ไปจอบร้อยพ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่น้อยไม่ยอมเข้าบ้าน
เสียใจแทนประเทศคุณด้วย
เอาเว้นแล้วเลยครับ
จับคน
เอาเว้นเมื่อเช้านี้
นี่ก็ควรจะเป็นประเพณี
เอาเว้นเมื่อเช้านี้นอนไปหาหมอแล้วก็นอน
รัสเซีย
วับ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 
แกบ้าฉันแล้วนะแกนั่นแหละจะเดือดร้อนล่ะ
จักหน่อยหนึ่ง
นึกว่าจะแม่ฉันเนี่ย
ไอ้นวลก็ติดโทรมาไปอีก
หรือไปเยี่ยม
กินแซ่บแท้อ้ายว่า
พอดีลูกสาวฉันรู้จักกันนะ
<coughs> มันกระหล่ำมันไม่มีฝน มันไม่กรอบมันเหนียว เนี่ยเห็นไหม ไม่กรอบเลย
แล้วแกจะต้องเสียใจ
ไม่กินหรอก กินเท่าที่มี
เราจะเป็นเพื่อนกันได้ในที่สุดจะไม่มีอะไรนอกจากความเป็นเพื่อนความเชื่อใจเกียรติ
เนาะ กินปลา
เพราะถ้าไม่มี เราต้องจับสัตว์
กินปลา แล้วกินหอม พอแล้ว อ้ายอ้าย หมกฮวกบ่มีแล้วก็จังว่ามันมีอยู่บ้านไผก็จังว่า อยู่ตลาดก็บ่มีขาย มีแต่เห็ดเพาะตอนนี้โลละสี่ร้อยโลละห้าร้อย ก็สิไปซื้อไปฝากผู้ลางคนทางทางสารคามมันก็ได้ไปซื้ออยู่ สงสัยสิได้กินจะได้กินเห็ดเพาะหนึ่งละพอเด้ บอกพี่น้องทางทะเลอันนั้นไว้อยู่
มีคนวะ
ทำไม หนูส่วนอื่นไม่บอกเลยเหรอ
เฮ้ยแกทำอะไรวะเนี่ย อ๋อผมตาม
อืม
พอดีเลยผมรู้แล้วว่าปัญหาคุณคืออะไรคือพวกมึงนี่
เหนียวจริงจริง
เฮ้ยพวกเรา
ไม่เหนียวธรรมดาเหนียวจริงๆ มา วิทยาศาสตร์ ปลามันสดไง ปลามันสดใหม่ แล้วก็คนทางบ้านไผ่ก็จะมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยขี้เดียดโพ <laughs> ขี้เดียดโพเด้พระอาจารย์ครับ ขี้เดียดโพเด้ จะขี้เดียดโพกันเถิน จะขี้เดียดโพกันเถินมีผู้ลงคนถามว่าขี้โพออกตอนไหน มันก็ออกทุกตอนละ ขี้โพมันก็ออกทุกตอน เมื่อตอนเป็นเด็กมันก็ไม่มีไขมัน มันก็ไม่ออกตอนนี้มันมีไขมันมันก็ออก นานมาแล้ว
ก็พยายามจะปล้นนะครับเจ้านาย
อืม
มันเก่งขึ้นได้ยังไงวะ
ไม่รู้ครับ
มีกระเฮ็ดปลาแดกมาฝากโลด
คือเราตามกันมาจาก
คือสิบ่ได้กินตัวสดน้ำดอก
ครับ
เอื้องน่ะ
มันจะขโมยของกู
เด้อ
แล้วมึงก็ไปขโมยของบ้านแม่กู
ท่านเทพพิชิตมาร
จอห์นนี่ เปล่านะคือผมไม่มีทาง
ไม่มีใครทำให้ลูกกูแม่กูเงินกูต้องตกอยู่
ไม่แน่วันนี้อาจจะไปตัดผมอีก พอแล้วละ
ส่งมาไปที่เก็บศพ
กินสักนี่แหละกินเพราะตัวคนซื่อๆ <laughs> กินเพราะตัวคนซื่อๆมาแล้วมาแล้วผู้สาวเจ๋งกว่า
น่าเศร้า ครับแม่
โควิดกะยานคนอยู่สาแก้วก็อยากไปกอดมาแต่ว่าไปแม้เขาบ่ได้ห้ามจักเม็ดอืมจะคิดว่าสามีเพิ่นคนสวย
ตรวจรอยนิ้วหน่อย
ไป
ฮะ
เฮ้ยไหมอย่าเล่นอย่างนี้นะเว้ย
ตรวจรอยนิ้ว
เอานิ้วคนตายมาโดนฉันนะเว้ยมันน่าแจะแยง
เออโทษทีช่วยเช็ดรอยนิ้วมือนี่หน่อยนะ
โควิดกะยานคนอยู่สาแก้วก็อยากไปกอดนะ
ช่วยหาได้ไหมว่านี่กระดาษอะไรฮะ
มันมีขนมจีน
เฮ้ยพวกสาวๆ เรากำลังคิด
ก็ไม่ต้องกินขนมจีนกินแต่ปลา
เอาจานโปรดของพวกมืดไก่ทอดกรอบพิเศษกับน้ำปรุงโซดาไหม
กับผัก เนาะ
ตลกชิบเป๋งเลยตลกเป็นบ้าตลกพ่อเลย
แล้วกำลังลงใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
แล้วนี่ไม่คิดจะ โยกรีบเลยเลย ไอ้นี่นายเล่นแรงไปแล้วนะ โอเคมันไม่ขำเลยไม่ขำสักนิดเดียว
เฮ้ เราแค่ล้อเล่นเท่านั้นเองนะแค่ล้อกันเล่นนะเราดักฟังบ้านมันอยู่นะแต่ยังให้ช่วยหรอก
คำสุดท้ายคีโพออกนานมาแล้ว <laughs> ครับเฮ็ดพอติ อึง
ว่าไอ้มืดนั่นมันเป็นใคร แล้วก็ให้มันนอนตรงนั้น ในสวนของแม่กู ในโลงศพ
และแล้วเนื้อลึกลับของเราก็เป็นของ โจเซฟคูนิสกาวิช มันเป็นสมุนมือขวาของแก๊งรัสเซีย และก็เป็นเจ้าของไนท์คลับสิบกว่าแห่งในฟลอริดาด้วย
คาเปียกำลังเริ่ม
กระหล่ำมันไม่กรอบ
อืมได้เรื่องแล้ว
อีกคำสุดท้าย
ได้ได้เรื่อง
เมื่อแรง
คอมพิวเตอร์เทียบโทนสีและความหมายของสีได้นะ
ถ้าฝนไม่ตก ออกกำลังกายแล้วเจอกัน
จาก นี่เป็นข้อมูลที่ฉันรวบรวม
เพื่ออยากฟังเพลงอย่างขอมา
กระดาษที่นายเจอมันน่ะมันเป็นภาพ
ร้องได้ก็สิร้องร้องบ่ได้ก็สิร้อง
เรือดิกซี่เซเว่น
ดิกซี่เซเว่น
มันเป็นเรือจดทะเบียนของฟลอยด์โฟที
อืม
ป๊อปป๊อปป๊อป
พี่น้องโฟทีสหนึ่งในคูคลักแคลนที่เราจับได้แล้วแกยิงหัว
นี่ไมค์นายสอนวิธียิงคนให้ฉันหน่อยได้ปะ
<laughs>
ทำเค้กที่เราอาจจากบ้านทาเปียสิ
ปลามันใหม่ปลามันสด หอม
ครับนาย
กุ้ม
คนอ้วนเยอะแยะเลย
อร่อย
แล้วเราจะเพาะไส้พวกมันออกมาด้วยกับมันพูดแบบนี้ จัดการสิ
ศพที่ต้องเพาะไส้ออกมันคืออะไรกัน คืออะไร
ก็เดี๋ยวพวกมันจะมีประชุมกันบ่ายเนี่ย รู้ไหมผมคือใคร
ชื่อฟังคุ้นๆหู
อืมมีอารมณ์ขันนี่ผมชอบนะจากผมที่หาดบ่ายสองโรงแรมฟอร์
ยังไม่รู้เรื่องเลยรีบไปนั่นแล้ว มันอะไรด้วย
จะกินผัก
โรดอนแท็กซ์ยาสีฟันที่ช่วยลดคราบพลัคสะสมสาเหตุหนึ่งของเลือดออกขณะแปรงฟันเพราะเลือดออกขณะ
บ่ได้กินเห็ดเพาะคือทางไทย <laughs> ผักดีจุมพลดอก
ภาพเหงือก
หาบ่เป็น
ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาทั้งกลิ่นปากตามมาด้วยเหงือกร่นและอาจนำไปสู่การสูญเสียฟันในที่สุด
อืม
ช่วยจัดการปัญหาสุขภาพเหงือกด้วยยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์พลังสี่เท่าช่วยขจัดคราบพลัคอย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดสาเหตุหนึ่งของเลือดออกขณะแปรงฟันยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์พาโรดอนแท็กซ์ไวเทคขนาดใหม่ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
มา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  มามามาทุกคนมา
เอลดีเซ็กซี่กันทั่วหน้า ปรุงซีรีส์เดือนพฤษภาคมเพื่อคนติดบ้าน พบกับมัสตาร์ดเฉลยคนดังพุธที่ หก พฤษภาคมนี้เที่ยงคืนห้านาที ห้องเล็กหน่อยแต่เป็นผัวเมียกันน่ะนอนชิดๆกันก็ดี
ถึงตัวไม่สบายนี่ตัวของเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาก็สดจริงๆ